ขบวนรถเที่ยวขึ้นเที่ยวต่อไปเที่ยวล่องเที่ยวต่อไป
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
ขบวนรถเที่ยวล่องเที่ยวต่อไปนะคะเป็นขบวนที่112นะคะ รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอย่ามานะ อย่านะ โอ้ยเนาะ เมื่อออกจากสถานีกำลังเข้าสู่สถานีภาชีนะคะในชานชาลาที่9นะคะ ฝุ่นอีหลบเลยค่ะ ไหนอะ